สวยปิ้ง ไม่เน่าไม่เน่า ใช่ครับ
ได้
สวยไหม3 โลครึ่ง
สองลูกครับคิวนี้
ถ้าลูกเล็กเอานี้ได้ไหมพี่ ที่แบ่งออกไปหน่อยเนี่ย ดูเนื้อก่อนไหม
จิ้มดูได้ไหม
ไม่ใช่
พี่เขาเก็บ
แกะแพ็ค
แกะแพ็คนี่
ขอเอานี้ได้ไหมจะต้องจิ้ม
นี่มีถุงมีถุงครับมีถุง
พอดีพี่เขาสั่งไว้
เพื่อนนี่ดีมันนี่เลย
นี่อย่างดีเลย
อันนี้เลย
เก็บไปนะพี่2 โล
2 โล
เท่าไหร่ครับ ทำไมให้กู500
<laughs> พอดีคิวนี้ลูกค้าสั่งไว้ก่อนแล้วแกไปกินข้าวนะครับ
560
นี่
เฮียรักก็เลยไม่ สวยๆ เหลือง
นี่นะครับ
สองลูกเอาเนื้อเดียวกันไหมจ๊ะ เนาะ จัดให้สวย
โอ้ยนี่แต่พอดีเอาไปกี่สิบมา
เอาเหรียญมาให้กูเลยเธอเอาไป เอาคนนี้ไปนะ
<laughs> กินวันนี้
มากเลยเธอ
ก็คือมีธรรมดาผม
ธรรมดาเลย
บัวธรรมดาเลยครับมีดเนี่ย
ถ้าผมแกะเองผมหกเต็มพื้นเลย แกะไม่เป็น
มีดเพิ่นบัวธรรมดาเลยนี่
แต่มันก็ต้องมีถุง
ใช่ใช่ เรียบร้อย มา คิวต่ออีกลูกนึงลูกนึง
ใหญ่ๆก่อน
อีกภูใหญ่ๆว่างั้น ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเฮียรักจัดให้ครับผม ว้าว เนื้อเดียวกัน เนื้อพอดีทานใช่ไหมกรอบนอกนุ่มใน
นี่
แก่
แก่
เหลือง
3 โลครึ่ง บอกเลยนะคะ
1,960 บาทจ้า
เราเหรือ คนละคน
ของเราหรือเปล่า ของใคร
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ของพี่ใช่ไหม
เท่าใดก็เจ๊เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
1,960 ค่ะ
1,960 พูนะลูกค้าบอกมักผู้ใหญ่ เฮียรักจัดให้
นี่เรามาซื้อทุเรียนร้านเดิมเพื่อนมาซื้อ รอกินแค่นี้แหละ
เนื้ออาจจะ
วันนี้ต้อง ออกข่าวอะไร
เนื้อกรอบ
ร้านไหน
กรอบนอกนุ่มใน
สนามบิน แม่คนละที่นี่จริงมาซื้อที่ราม แค่นี้นะ เดี๋ยวเรียกลูกค้ามาให้เพื่อนจะมาเหมือนกัน
ได้พี่ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
ได้ไงพี่
มาเลยมาเลย ร้านเฮียรักเกมมะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166ตลาดธารกรนะทุกคน เปิดแล้วเปิดทุกวันเปิดทุกวันนะครับ
ยืนปอกเพลินเลยวันนี้
ได้ บอกยาวๆเลย
มา
มาดูลูกที่สอง
ต่อไป
พี่แกเห็น เนื้อถูกใจแกสั่งเพิ่มอีกหนึ่งลูก แล้วก็โทรตามเพื่อนมาอีกด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ แต่ว่าเพื่อนจะถูกใจหรือเปล่าให้มาดูเองที่หน้าร้านว่างั้นพี่แกบอก
โอ้ไม่อย่างงามต่างเอาปะ
ต้องมาสัมผัส มีแต่พวงงามนะครับเนี่ย
เอาปะ
มาเลยมาเลยมีแต่พวงงามครับ
เอารถจะไปไหน มา
มามามา
เอา
มีแต่พวงงามเลยครับ
เอาเลย
เอามามามาเลย
ไปคนละมุมเข้า
ครับ จัดสวยๆอ้วนอ่ะ เหลืองงามครับ
ไป ดู
กลม
กูนี่ต้องว้าวอ่ะ
ภูใหญ่นะ
1 2 3 action
โอ้นะเหลืองๆงามๆเนาะ
อย่างสวยเลยนะคะกับตลาดธนากรรามคำแหง166แยก
งามครับสวยๆ
4นะคะ
เดี๋ยวฟัดดูหน่อยสิ ไปยาวดิ
สวยกว่าทุเรียนก็มือห่อแล้ว คุณครู
เรียบร้อยครับ5 ภูเต็ม
เรียบร้อย สวยๆเลย
ไปแซ่บปะปัง
ภูใหญ่ๆ
ยกดูละ
ฉวยๆเลยจะได้ประมาณไหน ว้าว สวยๆเลยครับ2 ถุง
นี่
อ๋อ
โอเค
ขายจ้า มีค่ะ
ได้
ได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
อันนี้ใช่ไหมผมอะไรเอ่ย
3 โล 3เนี่ย
เดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง
จ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
อ๋ออยากได้ภูใหญ่ๆหน่อยอะ
หนึ่งเท่าไหร่คะพี่ 1,960 จ้า
ใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ใหญ่ๆ
ภูใหญ่
ผู้ใหญ่
หนักดิ
ใช่ครับ
พอแล้วค่ะ
มีไหม
มีครับมีเยอะเลยครับวันนี้
ลูกนี้เนี่ย เปลือกบาง
ตัวนี้ของระยองใช่ไหม
ระยองครับเนี่ย
ระยองครับ
ที่ละ200 กว่า
ระยองออกก่อนจันทร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไร
มันก็ออกสูสีกันอะไรเงี้ย
พร้อมๆกัน
ไม่ได้ความรู้สึกกินไม่
3 โล
กินรูปมันแล้วกินต่าง
3โล 840ค่ะ
2 ลูกเด้
ไอ้ 4 โล2 ลูก
เขียนไว้นะเขียนไว้นะ
เท่าไหร่ ลูกเรียกเท่าไหร่
3 โล 3
2 ลูกนะคะ
จดไว้นะ
อีกลูกหนึ่งด้วย
ลูกเรียกเท่าไหร่นะ
นี่ลูกนู้นสี่
สั่งไหมครับสั่งไหม
ช่างใหม่ให้4 โลเท่าไหร่
3โล 3กับ 3 โล
4 อัน
ขอบคุณ
เออแมน
โอเคอ่ะ
คนขับรถไม่กิน
อะไรพี่สุดๆไปเลย
มาดู มาดูกันมาตำกันได้เลย พิกัดรามคำแหง166ตลาดพารากอนนะครับ ร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองนะครับ ของระยองนะครับวันนี้ระยองออกเริ่มทยอยตัดแล้วนะครับมีดแรก
เป็น6 โล
หนามแรก
โอเค
1,764 ค่ะ
วัวนะ
1764นะ
ถูกใจนะเฮีย
เนื้อเหนียวนุ่ม
จริงไอ้ได้แข็งไว้ที่หน่อยเนี่ย
อ๋อลูกนี้มัน เนื้อ
ขอบคุณค่ะ
อะไร ที่แข็งไหม
แข็งนะเฮีย
โอเค มันไม่อะไร
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
ไอ้นี่หนังไก่ปะ
ใช่ครับ
ฮัลโหลค่ะ
หนังไก่
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
เรียบร้อยแผนก ออเดอร์ออนไลน์ก็มีนะผมรถมารับถึง ร้านเลยนะครับผมพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเหมือนกันพี่เขาก็ไปเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลย
ดูวันติดออกเด็กออกกัน
วันไหนเฮีย
วันนี้
เงินเดือนออก เงินเดือนวันที่เท่าไหร่
ไม่น่าออกเลยพี่ เองแล้วก็ออก
25ใช่ไหมเฮีย
แต่เสาร์อาทิตย์นี้เยอะ เสาร์อาทิตย์นี้ผมว่าผมมาเยอะ
ได้ครับลูกค้าน่าจะเยอะ
ก็ดูในเพจคนก็ถามตลอดนะมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
ใช่ครับในเพ
ยืดไปเลยไป
จ จะ เจ๊ก็อัปเดตทุกวันนะครับผม
จ้ามารับเองหรือว่าไงจ๊ะ
ทางแฟนเพจเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับ
อ๋อได้ได้ค่ะคุณพี่วันนี้มีเยอะอยู่
ธุรกิจไม่แรงดีนะ
<laughs>
ค่ะคุณพี่จะมาเลือกหน้าร้านเลยไหมคะ มีเยอะอยู่จ้า
ถามแม่ค้าดู
แป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับติดสายอยู่เดี๋ยว
นี่หามพี่
คุณพี่มาเลือกเองดีกว่า
เนื้อชอบเลยมั้ง
เดี๋ยวผมร้านเนี้ยผม
ไหมคะ
ครับอ๋อ
กินร้านเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้หนูลูกค้าหน้าร้านเยอะ
หามอยู่นี่หากินยากนะ
หากินยาก
ครับ
ก็ดิบก็ดิบก็ดิบเลยอ่ะ
อยู่
หามแก่เนื้อเหลือง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ จ้า
ถ้ามันยังก็อ่อนไปเลย
ในใจอยากได้แบบนี้แหละ แต่ว่าใจว่ามันหายากแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ผู้ใดกับปัง หนังไก่หนังควาย
พี่คุณพี่เขาให้มารับใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่
สองลูกนะ
จ้ะ
รอโอนตังรอโอนตังก่อน
ในเนื้อก็รู้แล้วจากกินเนื้อรู้
เขาโอนตังค์เรียบร้อยยัง
อร่อยเฮีย
เนี่ยแหละผมชอบแบบเนี้ย
ยังเลยค่ะ
ยังครับ
เขาบอกแล้ว
ยังค่ะ
รอเขาโอนตัง
ยังโทรถามดูเอาเนื้อแบบไหน
เพราะว่าหนูแชทบอกคุณพี่เขาแล้วบอกว่าตอนลูกค้าหน้าร้านเยอะ
แล้วเท่าไหร่อ่ะพี่
เดี๋ยวเลือกลูกก่อนค่ะเดี๋ยวหนูจะแจ้งพี่เขาเอง
อ๋อเลือกลูกอ่ะ
ใจ
มาถูกใจนะเฮีย
ครับ
เฮียไม่มาเดี๋ยวยังไม่ขาย พี่เขาเนื้อแบบไหนมาปะ
พี่เอา จ้ะ
ฮะ พอดี หนึ่งสองมีด้วยเห็นแล้ว สองลูกเนี่ย
เวลาแกจะเคาะผ่านมือทุกลูกนะครับทุกคน
แน่นปึ๊ก
แน่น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 
พอดีไม่นิ่มมาก
นี่แหละ
เอา ขีดไป
กรีดไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ 1 กิโล
ขีดไปนะ
กิโลครึ่ง
จ้ะ
ครับเดี๋ยวนะ
สุกพอดี สุกพอดี
พอดี
เดี๋ยวเฮียคัดให้สวยๆเลย ฟังเสียงก่อนปุ๊บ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 
ข้างกรอบนอกไม่มีเลยนะ
กับ3 โล
3 โล 7 โลครึ่งเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวรอส่งให้ลูกค้าก่อน
7 โลครึ่ง 2,100
อันนี้ลูกค้าสั่งในแฟนเพจนะครับผม เข้าไปเลยพิมพ์ในเพจเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองมาเลยครับมาเลย
เอาตัวเนี้ย
ฮัลโหลค่ะ
ชุบไปเลยครับไปแล้วนะ
ฮัลโหลจ้า
เนี่ย
ชุบ
ค่ะพอดีพี่เขามาแล้วค่ะพี่เช็คเนื้อแล้วได้7 โลครึ่งค่ะมีลูก4 โลครึ่งกับ3 โลจ้ะ จ้ะทั้งหมด2,100
ขีดไปหรือแกะไป
ใช่ค่ะขีดไปเป็นลูกนะคะ
นี่เห็นไหม ลูกค้า สั่งในเพจ
ได้จ้าเดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีให้นะคะ ค่ะ
เฮียรักจัดให้สวยๆอยู่แล้ว ลาดำ
มาฟัดปากกามาให้เด้อ ลูกไปเดียวเนี่ย
5 คูณ280เท่ากับ2,100ค่ะ
กรีดไปแบบนี้ การขนส่งก็จะไม่ช้ำไม่อะไรเลยครับ ไปถึง บ้านลูกค้าก็ใช้มีด กรีดตามนิดนึงได้กินเลย แกะลงจาน ถ่ายรูปสวยๆลง เฟซ
เจ๊ทักไปบอกว่าแบตผมหมด <laughs> ส่งให้หน่อยเจ๊
<laughs> เรียบร้อย
เอาเพิ่มไหมถ้าเพิ่มได้ล็อกจอ
2 ลูก เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้าน เฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166ตลาดธารากรนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ